สวัสดีครับ ยามเช้า อ่าวันนี้มาเปิดคลิปกับชาวกะเหรี่ยงบน หมู่บ้านเซป่ะหละ อุ้มผาง มีงานกฐินที่วัดเซป่ะหละ มีโรงทาน มีชาวบ้านมารับ ของมา เอ่อ อะไรอะมาร่วมกิจกรรมกับทางวัด ชาวบ้านในละแวกใกล้เคียง โรงทาน อร่อยไหม อร่อยไหม <laughs> แกงอะไร อืม นี่อะไรรอกาแฟอ่ะ อ๋ออันนี้โรตี โรตี โรตีใส่ไข่ ว่าไง สวัสดีครับ <laughs> อันนี้ส้มตำวัดแม่ กระแส ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ อ๋อ อันนี้ขนมจีน เร็ว อันนี้เขาเรียกอะไรขนมขนมจีนเหรอ
ขนมจีนแกงยวน
อืม
ขนมจีนป่า
ขนมจีนป่าชาวกะเหรี่ยงใช่ไหม
อ้าว หมูแล้วก็หมูเลย
โอ้ผู้คน หลากหลายเยอะแยะ มามารอคิว แจกโรงทาน
ด้วยนะคะ
อันนี้คืออะไรนะ มัม มะ
หมากที่เขากินกัน
อ๋อหมากหมาก หมากกะเหรี่ยงใช่ไหมอ๋อ เออนี่นะครับ หมากกะเหรี่ยง <laughs>
เผื่อจะจุดรางวัลที่หนึ่งค่ะ
แจกหมากกะเหรี่ยงฟรี อันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย หมากอ๋อหมากอ๋ออันนี้ใบพลู
แล้วก็ปูน
และโน่นโปอปูนขาว
แล้วก็อันนี้น้ำ
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
กาแฟไหมคะ
กาแฟ กาแฟอันนี้อะไรเอ่ย
คู่หนูก็ไม่อยากให้ใส่ด้วย
ก๋วยจั๊บอ๋อก๋วยจั๊บ ลวกถั่วงอก อันนี้อะไร
ก๋วยจั๊บค่ะ
ก๋วยจั๊บ
ค่ะ กำลังลวกเส้น
ลวกเส้นอ๋อเส้นใหญ่
ลวกเส้นก๋วยจั๊บ
เส้นใหญ่ก๋วยจั๊บ
ตักให้ดูสิ
อ๋อ
เสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้
โอเคเลิกเปิดที่ละอาบะโคโรไม่เอาที่เจ๋งมากกว่านี้
นี่รอรับคิว รับคิวแจกของ เต็มเลย ตอนนี้จะ รอทำบุญ ใส่บาตร ใส่บาตรใส่บาตร
พี่ก็เดินกลับไปตาม
เออไม่ชวนเลยอุตส่าห์ชวนตาม
อ่าครับสำหรับ แขกนะครับ อ่าที่รอ ลงทะเบียนนะครับมาตักบาตรก่อนนะครับอ่าตักบาตรก่อนนะครับ
ประธานในพิธี
อ่ามีความสนใจอยากจะตักบาตรนะครับก็มาตักบาตรก่อนนะครับให้เสร็จพิธีการตักบาตรเรียบร้อยแล้ว ท่านใดที่ยังไม่มีข้าวนะครับก็ไปหยิบมาที่
อันนี้ก็เป็น หนุ่มชาวกะเหรี่ยง
ดี๋ยวจะนิมนต์พระพุทธเจ้าลงรับบาตรแล้วนะครับ
อันนี้มารอรับของนะครับผม
โจขึ้นตังร้อย
ไหน
เดี๋ยวที่รถให้
บนศาลาได้เลยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ ใส่บาตรนะครับ เด็กๆนะครับให้ขึ้นมานั่งเลยนะครับ ขึ้นมานี่เดี๋ยวทางโฆษกจะจัดให้ให้นั่งนะครับ เด็กๆที่ถือศีลแปดนะครับ จะเตรียมตัวนะครับเตรียมตัวเดี๋ยวจะได้ทานอาหารนะครับ
ทำบุญใส่บาตร พระหลายองค์อยู่นะครับ อันนี้เมนูเช้าของชาวกะเหรี่ยง <laughs> กะเหรี่ยง เออแล้วไม่กินนู่นเหรอ
อืม
ลืมไปเลย ลืมไปให้
เซป่ะหละ จุดเทียน อันนี้น่าจะมีเจ้าของหมดแล้ว จับจอง หลังจากเสร็จพิธีก็ เอาไปเป็นของที่ระลึก <laughs> อ่า อันนี้ บรรยากาศด้านใน ศาลา อุ๊ย ลื่น